เล่เลือดสูงตัวนี้ โคตรขี้ดิ้นไงกลุ่มเมื่อกี้คืออะไร เป็นห้องอะไรไปไหนพอตัวนี้มันเงาเลยเนี่ย
นั่นแต่ของเราถามมึง
ใส่
นั่งใส่หมวกอยู่ในท้ายรถ นี่ใส่หมวกอยู่ท้ายรถนี่
ไอ้สีป่ะ ไอ้สีป่ะ
ได้ดอกชายไปว่างัวแพงงัวแพง
ไอ้สีอะไรไปไหนไอ้สี
สี่หมื่น
ง่อยสีเด้อ เนี่ย โอ้
สามตัวสี่หมื่น
<laughs> สามตัวสามตัวสีง่อยสี โอ้ย สีฝุ่นไงกลุ่มเลยเนาะ ลองปล่อยมันไล่เซิงเลยเนาะตอนนี้ปล่อยมันมันไล่
ชายไปไหนบอกให้เพื่อบ้านงัวแพงงัวแพงขึ้นเป็นเป็นชื่อเขากับเขาว่างัวแพงแล้วเบอร์ได้รับอยู่
สามตัวสี่หมื่น ตัวนี้มักตัวนี้แล้วตัวนี้ไหม
มักเลยเขา
เอาตัวเดียวเท่าไหร่ล่ะพอ
สามหมื่นสามพันห้า
สามหมื่นสามพันห้า <coughs> โอ้ย
บ่ให้ดอก
บ่ให้ดอกหูอยู่แล้วให้บ่ให้อยู่เอ้าว่าในสี สีวังหิน สามหมื่นสามตัวนี้ครับ
ไอ้ชายว่าเขาเห็นหนากูกูก็ถึงว่าไปก็เดี๋ยว
<laughs> ก็เห็นลายหน่อยเนาะตัวนี้สามหมื่นสามเนี่ยบ้าเราเด้อไปหาเอาเองถ้าคุณล่ะ
ไปบางอยู่บางหินตลาดหินกัน น้องชายกูอยู่บนโจ้มา
<laughs>
ก็จะไปดีนั่นคนตี
ตัวนี้เอาอยู่พี่น้องตัวนี้สวย เล่โอ้ยฝุ่นครับก้อนนี้
มาแล้วบ่
ห่วยมันคือเรือลายเดี๋ยววันนี้คือ คือเรือลายแถงง่วงกับปอกกับแปดไหม เพิ่งเจอเรือลายอยู่เนาะ เออมันนี้แปลกๆว่ะมันนี้เรือลายอยู่ได้พี่น้องเมื่อกี้ล่ะ โอ้ยเล่ เดี๋ยวเบิ่งมาดำมาดำ ง่วยสีงามอยู่แต่เราบ่ให้เบอร์ สามหมื่นสามตัวผู้ สีดำ จักโมงแล้ววันนี้วะ ตัวผู้น้อยสองผู้น้อยสองตัวค่ายละลายไปเลยตัวนี้สีแดงนี่ ห้าหมื่นห้าพันห้า เอา สายขุนพี่น้องสายขุนไทยเลี้ยง อยู่ท้ายสนามสุดๆมีสองตัวตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเท่าไหร่ เนี่ยแน่แน่แน่นักเลงไว้ตัวนี้ เออ เหงื่อดีอยู่เลยนั่น ขุนเก้าพันครับกับห้าพันห้า ตัวนี้ นาออกไข่หน่อยนึงเนาะ กินโบดอ่ะเบอร์ใหม่พอลูกไป บ่มีเบอร์เนาะเจ้าอยู่บ้านไหนหลังวะ ตัวนี้แม่นบ่ เอาคนนี้เบอร์พี่น้องซ้ำนี่ครับหมื่นเก้ากับหมื่นห้า โอ้ ยังสวยยังขี้ฝุ่นไงพี่พี่น้องมื้อนี้งัวเล่หลายมื้อนี้แต่ว่าขายบ่ได้ครับ เหลือหลายเหลือหลายมื้อนี้งัวเล่หลายเอามาหลายแต่ขายบ่ได้กันเด้อ
ไม่ห้องเท่าไหร่ ผมโอ้โหไม่ซื้อมา
ตัวนั้นดำปิดกันขายไปละ งัว มีคนมาบอกว่างัวมันมามาขึ้น สวัสดีครับ มันบ่ได้ขึ้นเด้พี่น้อง ไอ้ที่มันขึ้นทุกมื้อนี้มันเป็นเขาซื้องัวอ้วนอย่างเดียวเด้ ซื้องัวอย่างเดียว งัวจอยใต้สนิทมื้อนี้ งัวจอยใต้สนิทมื้อนี้บ่ได้ขายบ่ได้ซื้อกันน่ะ นี่เอิ้นอ้วนจังซี่ยังเวียดเขาก็ซื้ออยู่พี่น้องครับ แต่ว่าก็แจ้งพี่น้องนิดนึงเด้อ ที่ช่องหลายสีมันมาออกข่าวว่างัวงัวมันขึ้นมันบ่แม่นเด้พี่น้อง มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเฉพาะมันได้เฉพาะงัวเนื้อที่มันบวกขึ้นมาตัวละห้าร้อยนี่แม่นผมเชื่ออยู่ แต่ว่าทีนี้งัวจอยเขาบ่ซื้อตัวนี้ ประเด็นตัวนี้งัวจอยเขาบ่ซื้อ นี่ของเวียดนี่ เอามันก็ได้หลายมันอยู่พี่น้องครับ อย่าหลงประเด็นนะพี่น้อง คันผู้ใดบอกว่างัวขึ้นคนผมคนหนึ่งก็เถียง จังซี่มันซื้อซื้อไปมันก็ไปเป็นเนื้อเลยไงบ่ต้องไปเลี้ยงต่อ คอกเวียดตัวนี้ นี่เบิ่งเอาพี่น้องบ่แม่นบ่หลายบ่เห็นบ่นี่ เพราะว่า พอคนไปบอกข่าวว่าซั่นปึ๊บชาวบ้านเขาก็เอ้า ไปเบิ่งข่าวแล้วมันว่ามันมันบ่แม่นผมเบิ่งแล้ว ผมถ่ายตั้งแต่หัวสนามจนท้ายสนาม คันอ้วนใหญ่จังซี่มันซื้ออยู่เพราะว่างัวอ้วนตัวนี้มันขาดตลาดตัวนี้ ครับงัวจอยที่เหลือเต็มสนามมาทีนี้มันขายบ่ได้กันน่ะ ครับนี่งัวอ้วนเขาก็พอซื้อกันได้อยู่ครับงัวอ้วนของเวียดมันซื้อกันเห็นบ่ เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ แก้ข่าวเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าหลงประเด็นเด้ ถ้าหลงประเด็นแล้วพี่น้องสิไปบ่เป็นเลยเดี๋ยวทีนี้ จักหน่อยบ่มีคนไปซื้อมามันเดี๋ยวเดี๋ยวติดมือหลายตอนนี้มันยังพอพอแล่นได้อยู่ ราคามันกำลัง กำลังเป็นน่ะเป็นตาซื้อเป็นตาขาย ช่องหลายสีมันบอกว่างัวมันขึ้นมันบ่แม่นได้พี่น้องก็เบิ่งเอาติล่ะ มันบ่ได้ซื้องัวจอยจักตัวเลยนี่ มันรอแต่งัวอ้วนๆเท่านั้นเลยมันได้อยู่มื้อนี้ตัวละห้าร้อยได้อยู่ผมผมเห็นแล้ว พวกงัวอ้วนมันขาดตลาดตอนนี้ เอาเบิ่งเบิ่งกี่ฝุ่นไงกลุ่มเลย นี่ เตรียมขึ้นรถนี่ เตรียมขึ้นรถ นี่ คุณอ้วนสิเขาซื้อกันนี่อ้วนสิ
เวียดนามไปเวียดนาม
ตัวนี้เท่าไหร่สองหมื่นได้ไหม นี่
Mua con nào? Mua con nào? ตาบอกเจ้าหึง
ค่อยกับไปได้อยู่
Cho cho nghe nói chứ tôi táo dền dền.
อ้วนๆใหญ่ๆ ตัว
Phòng viên.
ตัวละห้าร้อยเลยใช่ไหมวันนี้ได้หรือห้าร้อยไหมถึงไหม บวกขึ้นมาห้าร้อยไหม ห้าร้อยบาท บวกขึ้นมาห้าร้อยบาทเนาะวันนี้เนาะ นี่อ้วนๆใหญ่ๆ บวกขึ้นมาตัวละห้าร้อย ไปกี่ฝุ่นไงกลุ่มเลย นี่งัวจอยนี่คนไทยซื้องัวจอยเพชรบุรีตัวนี้ ไป มียังก็บอกกันพี่น้องครับ เป็นยังมันต้องซื้อ ซื้อบวกขึ้นมาหน่อยหนึ่งเพราะว่า มันขาดนี่งัวจอยมาเห็นบ่นี่ที่ผมบอกเห็นบ่ นี่ไทยซื้อ เวียดซื้องัวใหญ่ไทยซื้องัวจอย ต่างกันต่างกันกับฝากกันเหี่ยวเลยเนาะ เวียดซื้องัวใหญ่ไทยซื้องัวจอยเอา นี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้อ ไทยซื้องัวน้อยเวียดซื้องัวใหญ่ ตัวนี้ตัวนี้ผมทายเลยว่าตัวเขาเหี่ยวนี่ ตัวนี้ไล่มาได้ตัวตัวตัวแม่นี่ ครับ นั่นงัวจอยงัวจอย อืม คุณวะ มา มาเปรียบเทียบคอกภาคกลาง นี่คอกภาคกลาง เห็นบ่ เวียดงัวใหญ่ไทยไทยวัวน้อยเห็นบ่ นี่คอกภาคกลาง แขกกันมาซื้อ นี่วัวน้อย เบิ่งพี่น้อง อันนี้คอกทางทิศทิศตะวันตกเป็นคอกของภาคกลาง นี่ครับต้นน้อยๆสิเด้อ ภาคกลางซื้อกันเนี่ย อันนี้คอกภาคกลางที่ใหญ่เห็นเนาะ นี่ไทยว่าน้อยเวียดว่าใหญ่เบิ่งกับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ คำเว้าดิน้องถือ โอ้ยตัวนี้ขายแล้วนี่ว่าตัวนี้ผมจำได้ ขายแล้วเนาะ
ขายแล้วครับหนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้ นั่นเป็นบ่พี่น้องงัวบัก
มันงามครับ
เคหกแปด
ฮะ
ใช่แม่นี่แม่เนาะ
โอ้แม่มันก็ขายแล้วครับ
ที่จุ้งมาเนี่ยนี่บ่ล่ะ เอา ถือว่าท่านพี่น้องครับงัว ตัวนี้ผมทายไปตรงหัวคลิปเลยนี่ขายไปเรียบร้อยตัวนี้ ลูกมันเนี่ย เอาไทยซื้อว่าน้อยครับเวียดซื้อว่าใหญ่ต้องขึ้นใจตัวนี้หมื่นหนึ่งมันซื้อแล้วครับลูกมันตัวเคหกแปดผมทายไปแล้ว นี่เขารอแค่แล้วเห็นปะ อันนี้ข้อผักกลางนี่พี่น้องเด้อทั้งสี่จ้อยๆจริงๆเลยเขาซื้อกันเนี่ย อ่าหกพันเจ็ดพันแปดพันอยู่ในเกณฑ์นี่ครับ เปลี่ยนข่าวลงประเด็นอย่าลงประเด็นเด็ดขาดพี่น้องครับง่วงว่าได้ขึ้นได้พี่น้อง เพียงแต่ว่า ต่างประเทศครับ คนไทยมันสื่อคนละตลาดกันนะ ขอกันใจกัน รถเขานี่
ในร้านนี่แม่ อร่อยจริงๆคนนี้
ไปเบิ่งไปเบิ่ง คลิปนี้ผมจะเอาคลิปไว้ให้เบิ่งเบิ่งอีกทีหนึ่ง ภาคกลาง นี่เห็นบ่ ก็เหลือเหลือหลายคือเก่าอยู่ พูน เบิ่งพี่น้องนี่เก้าโมงเช้าได้นี่เหลือบักหลายนึงเห็นบ่ สิเก้าโมงเช้ายังเหลือหลายอยู่เนาะเออพุ่นน่ะ เอาเบิ่งกันพี่น้องครับ
บ่ได้เว้าดอก
จุงลูกจุงลูกไปเมื่อกี้นี่มาตัวนี้เนาะ พ่อลูกมันไปเนาะโอ้เขาไปขุนไหม ไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุยดอนเดี๋ยวดอก
เฮ้ย เออแม่ลูกมา เข้าไปเบิ่งคอกเมื่อกี้นะ โอ้ยคอกก็ซื้อดิเบาอยู่ดิมันนี่ แม่ลูกลูกแม่เนาะ เนี่ย แม่ลูกลูกแม่ห้องเท่าไหร่
สามสอง
สามหมื่นสองลูกแดงจำเลยลูกลูกติดโบสตัวแม่พี่น้องครับลูกอายุเจ็ดเดือนเนี่ยปะ เออเจ็ดเดือน
ลูกช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตพี่น้องครับสามสิบสองแม่ติดเขาหน่อยหนึ่งเขามีลูกไหมแล้วหนึ่งสองสามสามตัวเนาะ ตัวที่สามตัวนี้แหละเอา โอ้ยเจ็บคอว่ะ สามหมื่นสอง
เป็นไรกันมาจน สั่งให้หมด
หน้าหน้าไปนี่เป็นไร
บ่ซื้อบ่ซื้อลูกพี่
เออมือนี้มันดอกบ่คือแสดงคำบอกจอดขายไปได้แสดงว่าคักเติบอยู่ คำบอกจอดขายไปได้คักเติบอยู่เอาเบอร์มาเร็ว
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดสองเจ็ด
แปดสองเจ็ด
แปดสี่เจ็ดห้า
แปดสี่เจ็ดห้าเมื่อกี้ล่ะเก้าโมงก็ล่ะยังเหลือหลายอยู่พี่น้องครับผม มันถามบอกจอดถามบอกจอดมันขายได้มันยิ้มวันนี้มันหนาบูดๆ มาในคลิปหนึ่ง ตัวนี้ลายไปไหน ตัวนี้ลายไปแล้วของลายไป
หนึ่งหนึ่งสอง
ฮะ มา แม่สาวสวยๆจักเดือนล่ะ
ประมาณปีกว่า
ปีกว่าสูงเมตรสี่สิบได้อยู่ครับพี่น้อง ปีกว่าๆเครื่องได้ เล็บ ง่วงยื่นขอกเนาะ
ครับ
ง่วงขังของไว้เล็บมันสิเงื้องๆหน่อยนึง ง่วงปีกว่าๆลูกบ่ได้นอนนี่วะ บ่ฮู้
อันนี้บ่หูกันแต่ลูกหลอดแน่นอน
ยาว ลูกรอแท้เหรอ ห้องไว้ได้ปานใด
ห้องไว้หมื่นแปดพันห้า
ให้พี่น้องบ้านต่อกันแล้วเนาะ
ครับ
ใส่เลขมาให้พี่กันแล้ว
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
เจ็ดห้าสามแปด
เจ็ดห้าสามแปดงัวทั้ง
ครับ
งัวมันได้
ไว้ทางรัตนะ
ตอนละกกหางดีพี่น้องสูงเมตรสี่สิบกว่า พี่น้องคอยเบิ่งช่อง Facebook เด้อสิลงให้เลยมันเร็วกว่า
หมื่นแปดพันห้า
สวยสวย ไป ขออนุญาตกราบลาพี่น้องครับ ใช้เวลาผมล่ะ เจอกันนัดหนาง่วงมื้อนี้ว่าได้ขึ้นพี่น้องง่วงมีแต่เอาขึ้นรถกระบะกันเต็มเลยพี่นะ ง่วงขึ้นรถกระบะกันได้พี่น้องพี่นะเหลือบักหลายเลย พี่ นี่ตัวน้อยๆพอซื้อกันเลยนี่เอาซื้อตัวตัวใหญ่ ไทยซื้อก็น้อยเวียดซื้อก็ใหญ่ ปึ๊บโอ้ย พอนี่เกือบพูดซะแล้ว
แม่นแล้วขนาด
บน ซื้อแล้วก็ออกมาได้คือเก่า โอ้ย